สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ อี พี ที่หนึ่งครับ ผมมีพระเครื่องพระบูอ่าพระเก่าพระสมเด็จนำมาแบ่งปันกันนะครับ พี่วันนี้นะครับนะเดี๋ยวงั้นฝากติดตามมันด้วยนะครับ พี่นะ อี พี แรกครับ วันนี้นะครับ นะถ้าพี่สนใจรายการไหนพี่สามารถแคปรูปภาพหรือจำเลขอันดับรายการไว้นะครับ ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ผมขึ้นมานะครับนะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ โทรมาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆ รายการที่หนึ่งครับ น่าจะเป็น นะฮะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เป็นรุ่นพิเศษนะพี่ นี่นะครับ พี่ดูความสวยนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาท รวมส่งจัดส่งฟรีทั่วทุกบ้านเลยครับพี่ อี พี นี้สองร้อยห้าสิบบาททุกบ้านนะครับ นี่ครับพี่นะพี่ดูความสวย ดูความสวยคาบนะ ดูคาบดูความสวยพี่ดูความเก่าดูขอบตัดพี่ นี่ดูขอบตัดนี่สวยๆอย่างนี้เลยพี่ นะครับ ดูนี่ฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะครับ นี่ครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะพี่ชมความสวยดูนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชอบองค์ไหนพี่สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ ผมถ่ายให้สวยได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับ องค์ที่สองเป็นหลวงปู่หมุนพี่นะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะพี่ ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑพี่นะครับนารายณ์ทรงครุฑที่นาวัดบ้านจานนะพี่นะครับ วัดบ้านจานนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ องค์ที่สองนะพี่นะสองร้อยห้าสิบทั้ง อี พี ครับสองร้อยห้าสิบทั้ง อี พี นะครับ ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามครับ เป็นหลวงปู่สุดวัดกาหลงครับ เป็นหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับพี่ นะฮะดูคมๆเนี่ยเลี่ยมกรอบมาแล้วพี่นะจับมาได้ประมาณนี้ นะเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยพี่ รุ่นมาตาปิตุภูมินะครับ นี่ครับความสวยพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับพี่ สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันทุกรายการนะครับพี่นะครับ ต่อมาพี่ครับองค์ที่สามครับ เป็นพระสมเด็จครับมีพี่ดูมวลสารพี่ นี่ฮะพี่ดูความสวยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะฮะดูนะฮะ มวลสารสุดๆเลยพี่นะครับ นี่ฮะ นี่นะพี่องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับ องค์ที่ห้าครับสวยๆเลยพี่ นะครับ นี่นะพี่นะ นี่นะพี่ครับ องค์ที่ห้าครับพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ พี่ดูความสวยนะครับ นี่ฮะองค์ที่ห้าเลยครับพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทลบจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยครับพี่นะครับ องค์ที่ห้าต่อมาองค์ที่หกพี่ องค์ที่หกครับสองร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันพี่ หลวงพ่อสาครนะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อสาคร สวยๆคมๆแบบนี้นะพี่ นี่ฮะ ธรรมวัฒน์นะครับ ด้านล่างน่าเป็นฐานทองเหลืองพี่นะองค์น่าจะเป็นนวะนะครับนะ นะพี่สามสองร้อยห้าสิบเท่ากันพี่นะครับ นี่หลวงปู่มหาศิลารุ่น ตอนปีหกสิบนะพี่ สองห้าหกสองนะพี่กับพระครูถนอม นี่ฮะ สวยๆเลยพี่ เฮ้ยแต่คมนะพี่นะคมนะผมว่าคมนะพี่ นะสองร้อยห้าสิบนะครับพี่เหรียญที่เจ็ดนะครับ ต่อไปเหรียญที่แปดครับเหรียญที่แปดเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่ โอ้โหด้านหลังเส้นคมจริงพี่ ด้านหลังเส้นคมจริงครับ ปีสองหนึ่งฮะ องค์นี้สองร้อยห้าสิบพี่นะครับ รายการที่แปดครับต่อมารายการที่เก้าครับ โอ้โอ้โอ้ รายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าเหมือนหนูเหมือนหลวงพ่อเลยพี่นะผมดูไม่ไม่เก่งอะไรเนี่ย นี่ฮะรายการที่เก้านะพี่ นะ รายการที่เก้า นะสองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบพี่รายการที่สิบครับเป็นหลวงปู่หมุนครับเป็นหลวงปู่หมุนครับเป็นเหรียญ มังกรคู่พี่นะรุ่นนี้รุ่นนิยมนะครับ นี่ฮะ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยพี่พร้อมใช้กันน้ำเลยนะพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่ส่งฟรีทุกบ้านพี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหลวงปู่ศิลา นะถือถือ ถือบาทพี่นะนั่งอุ้มบาทพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่ นะครับ หลังล้อหลังล้อแรงพี่ครับ ต่อไปเป็นอาแปะพี่อาแปะลงสีนะพี่ อาแปะลงสีนะครับ นะอาแปะลงสีนะครับ รุ่นรวยทางเดียวครับ ปีหกสามนะครับ ฉลองอายุร้อยยี่สิบสามปีครับ ชาติการ นี่ครับพี่อาแปะสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่ รายการที่สิบสองครับต่อมารายการที่สิบสามครับเป็นงานกรอบ มีรูปครับเป็นไงเลี่ยมรูปนะพี่นะด้านหลังมีตาวัดนะฮะ ด้านหลังมีตาวัดนะครับพี่นะครับเลี่ยมกรอบเหมือนกรอบผมไม่แน่ใจว่ากรอบเนียมหรือกรอบเงินนะพี่นะ ดูเก่าๆนะพี่นะครับ นะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ไม่เป็นไรครับ นะเอามาแบ่งปันพี่น้องกันแล้วนะ เนี่ยพี่ชอบถูกใจพี่ปิดกันได้ครับรายการที่สิบสามต่อมารายการที่สิบสี่ครับไม่ใช่สองร้อยห้าสิบนะพี่นะขอเป็นรายการหนึ่งพี่นะฮะเป็นเลทสี่บาทเลยครับนะ เป็นเลทสี่บาทครับ สวยๆอย่างเงี้ยพี่ นะหน้าองค์คมเงี้ยพี่องค์นี้นะผมขอแค่ หกร้อยพี่ขอแค่หกร้อยพี่เลทสี่บาทนะพี่ หกร้อย ไปค้นเจอมาพี่เหมามาก็ได้มาหกร้อยพี่ ตกน่าจะพันกว่ามั้งพี่เนี่ยนะน่าจะผมเห็นบางเจ้าพันกว่าแต่ผมขอหกร้อยบาทพี่นะครับ นะ เลทสี่บาทพี่เท่ๆสวยเลยลงยาเนียนกิฟพี่นะ คัดมาแล้วพี่จมูกเนี่ยร้อยพี่จมูกปู่ร้อยนะพี่ เนี่ยพี่ นะครับนะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันประมาณสิบสี่รายการพี่ยังไงก็ฝากออกขอบคุณอุดหนุนด้วยนะพี่นะเป็น อี พี แรกของผมเลยนะถ้ามีใครอุดหนุนผมเนี่ยผมมีของแถมให้พี่นะเพื่อให้กำลังใจพี่เมื่อเพื่อมี อี พี สองเนาะฝากกดแชร์ฝากแนะนำกันด้วยพี่นะครับผมณดอนนครไทยพี่นะครับงั้นฝากขอบคุณทุกท่านด้วยครับพี่นะครับขอบคุณมากครับ